ไปก็มาใส่ balancer นะครับ มันจะมี มาร์ก ตัว Z แล้วไอ้ตรงข้างในนี้มันจะเป็นจุดนะครับ ให้เราเอาอยู่กึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดตัวนี้ เราจะให้มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ จะมีจุด ตัว Z แล้วก็อีเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงมันจะเป็นจุดตัวเดียวนะครับ ต่อไปก็มาใส่ จะมีตัวรองถ้วยปั๊มดีเซลนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ก้านกระทุ้ง มี ต่อไปก็จะเป็น เฟืองเพลาข้อเหวี่ยง เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นจะเป็นเฟือง เพลาลูกเบี้ยว เพลาลูกเบี้ยวก็จะมีมาร์กตัว Z นะครับ เป็นตัว Z เหมือนไม่ใช่ตรงนี้นะครับ คือจะเป็นเลขศูนย์นี่ตัว Z เอาเลขศูนย์ใส่ให้ตรงจุดสองจุดระหว่างกลาง นี่นะครับ มันเพลาข้อเหวี่ยงว่าจะเป็นจุดสองจุด แล้วก็เพลาลูกเบี้ยวก็จะมีเลขศูนย์ตรงกลาง แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วครับ การประกอบ ดีเซลเกนโตเจ็ดแรง เดี๋ยวรอ ปิดฝานะครับ พอดียังไม่ได้ล้างประกอบทีละส่วนก่อน